เวียดนามอวดฟุ้งชนะรายการเด็กส่งตู้เย็นอวตารมาแข่ง แต่โดนซัดกลับอ่วม ต่างชาติเข้าข้างไทยส่งรุ่นเด็กแข่งกับรุ่นเด็กทำเรื่องที่ต้องทำก่อนไหม ตรวจเพศตู้เย็น สะเทือนลีกอินโดโค้ชด่วนพาทีมโค่นแชมป์6สมัย พ่วงโค้ชยอดเยี่ยมอินโดวางตัวโค้ชทีมชาติอินโดนีเซียในซีเกม 2025 IOC เชือดนักกีฬาต่างชาติ PEA ศรีสะเกษแชมป์ถ้วยกอ 12 สมัยซ้อนตามคาด ที่นี่ 168 Comment Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ 168 Comment Channel นะคะ คุณผู้ชมคะ เรื่องราวของวอลเลย์บอลนี่ก็ยังแบบพีคอยู่หลายเรื่องเลยนะคะ 168 Comment Channel รวบรวมเรื่องราวดีๆ มาให้ฟังค่ะ เริ่มจากโค้ชด่วนปังไม่หยุดที่สุดในลีกอินโดผงาดทีมแชมป์และเฮดโค้ชยอดเยี่ยม ข่าวดีข่าวเด่นข่าวดังของเราอีกแล้วนะคะ โค้ชด่วน Danai Sriwatcharamethakul ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่ค่ะ ไปคุมทีม JAKARTA BIN ที่ลีกอินโดนีเซียนะคะ ตอนนั้นได้อยู่ตำแหน่งอันดับที่ 4 ผงาดคว้าแชมป์อินโดนีเซียโปรลีกา 2024 เรียกว่าโค่นแชมป์ 6 สมัยจากทีมจาการ์ตาอิเล็กทริกที่คุมโดยโค้ชชำนาญแบบ 3-2 เซตนะคะ ใครที่ได้ดูเนี่ยต้องบอกว่าพีคมันมาก โดยเฉพาะเซตสุดท้ายที่เรียกว่าดิวกันแล้วก็ปาดหน้าเอาชนะแชมป์เก่าไปในคะแนนสุดท้าย สุดมันโคตรพีคเลยค่ะ ยังไม่พอนะคะ ยังได้รางวัลพ่วงมาด้วยนั่นก็คือรางวัลเฮดโค้ชยอดเยี่ยมค่ะ คุณผู้ชมคะ ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือทีมแชมป์และทีมรองแชมป์เนี่ยนะคะ เป็นทีมที่ได้รับการคุมทีมโค้ชคนไทยด้วยกันค่ะ ก็คือโค้ชด่วนและโค้ชชำนาญนั่นเอง ต้องบอกว่าผลงานดีโค้ชพีคแบบนี้ทางอินโดก็เลยยกโค้ชด่วนว่าเป็นโค้ชไทยระดับโลก และประกาศลั่นเลยว่าจะเอาโค้ชด่วนคุมทีมชาติอินโดนีเซียในซีเกม 2025 ค่ะ ประเทศไทยมีสะเทือนแน่ แฟนคนไทยว่าไงคะ และสำหรับข่าวต่อมายังร้อนระอุพีคไม่หยุดนะคะ เวียดนามฟุ้งตบชนะแคนาดารายการเด็ก แต่โดนซัดกลับอวม ต่างชาติเข้าข้างไทย ส่งรุ่นใหญ่มาแข่งกับรุ่นเด็กอ่ะสำหรับทีมเวียดนามนี่นะคะ ที่ชนะแคนาดาในรายการเซี่ยงไฮ้วอลเลย์บอลฟิวเจอร์สตาร์ 2024 แชมเปี้ยนชิพจากผู้เล่นของทีมที่ มีรุ่นเด็กอะค่ะ อยู่แค่ 3 คนในทีมอะนอกนั้นสอดไส้ชุดใหญ่ไฟกระพริบทั้งทีมเลย โอ้โห เอาชนะทีมแคนาดาค่ะ ต้องบอกว่าแฟนเวียดนามเนี่ยลั่นเหมือนกับไทยไง ที่ชนะญี่ปุ่นกับจีนในรายการชิงแชมป์เอเชียหรือว่า AVC 2023 ซึ่ง 2 ทีมนี้เขาใช้ชุดรองไม่ใช่ตัวหลักทั้งทีม และบุ๋มบิ๋มยังพูดว่าชนะก็คือชนะ เวียดนามบอกว่าขอพูดบ้างว่าชนะก็คือชนะ ชนะแล้วไง แม้จะใช้ชุดใหญ่ลงแข่งรายการเด็กแบบนี้ เดี๋ยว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 เทียบกันได้ยังไง มันคนละรุ่น มันไม่ใช่คนละชุดแบบทีมของไทย งง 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 คุณผู้ชมคะ กระแสมันยังระอุไม่พอค่ะ มันยังมีระอุเพิ่มขึ้นมาจากคอมเมนต์ที่เป็นภาษาเวียดนาม เขาเขียนประมาณว่าเวียดนามชนะแคนาดา 3-2 เซต รอบนี้ปีนี้ไทยแพ้แคนาดา 1-3 เซต และไทยก็เคยแพ้เบลเยียม แต่เวียดนามชนะเบลเยียม แล้วก็ชนะแคนาดา เราสามารถเอาชนะทั้งสองทีมแบบนี้ คราวนี้จะไม่มีใครมาสาบทีมเราอีกแล้ว เพราะทีมเราแข็งแกร่งขนาดนี้โอ้โหยังไม่พอค่ะ ยังเสริมต่ออีกว่า อย่าบอกนะว่าคนไทยจะหัวเราะเราอีก ทีมเวียดนามชนะก็คือชนะถึงจะเป็นรุ่น U21 โอ้โห อันนี้เป็นคอมเมนต์ภาษาเวียดนาม แต่ 168 Comment Channel ไม่ firm นะคะว่าเป็นคนเวียดนามพิมพ์หรือเปล่า ก็อยากให้คุณผู้ชมค่ะฟังและช่วยกันวิเคราะห์กันนิดนึง ว่ามันเป็นยังไงกันนะ และหลังจบแข่งนะคะ ยังต่ออีกค่ะก็คือสื่อเวียดนามก็ได้ประโคมข่าวนะคะ แล้วก็ถามโค้ชเหงียนตวนเกียรติโค้ชของทีมชาติเวียดนามว่ารู้สึกยังไงที่ชนะแคนาดา โอ้โห คุณผู้ชม ผู้บรรยายของเวียดนามแล้วก็โค้ชนะคะ ได้พูดคล้ายๆกันนะคะว่าเวียดนามเอาชนะมา 3-2 เซตพร้อมกับเรื่องดราม่าใช่ใช่คือเราพยายามเอานักกีฬารุ่นเยาว์อย่างตู้แช่ เข้าไปเล่นในทีม และถ้าไม่มีตู้เย็นเนี่ยเราอาจจะเจองานเข้าได้เขาก็พูดถูกนะยังพูดต่ออีกนะคะว่าตู้เย็นช่วยทีมในเซตหลังๆ ที่แคนาดาเขาจับทางได้ แล้วก็บล็อกเกมเราได้ดีมาก และทำให้เราแพ้ใน 2 เซตหลังเนี่ยโค้ชเหงียนก็ใช้ตู้เย็นลงสนาม และบุกเอาชนะเวียดนามในเซต4กับเซต5อย่างดุดันยังพูดเสริมอีกนะว่า ซึ่งนักกีฬาเด็กๆ ไม่มีใครที่มีความสามารถเล่นได้แบบตู้เย็นอู้ หู นี่คือคำพูดของโค้ชแล้วก็ผู้สื่อข่าวเขาก็รายงานข่าวแบบนี้นะคะ และยังพูดต่ออีกว่า การที่ทีมเวียดนามของเราเนี่ยนะมีผู้เล่นหลายคนที่เป็นเยาวชนU21เนี่ยเพราะว่ามาแทนที่โฟทีมาแทนที่ลำอวนแล้วก็คนอื่นๆ เลยทำให้ผู้เล่นรุ่นเยาว์ได้มีโอกาสลงเล่น เดี๋ยวเดี๋ยว เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ อันเนี้ยมารายการเด็ก โอ้ใช้ตัวหลักรุ่นใหญ่เกือบทั้งทีม เอาชนะทีมรุ่นเด็ก U21 มาเนี่ยนะ โอ้โห มันต้องเทียบรุ่นแบบชุดใหญ่กับชุดใหญ่ ไม่ได้เทียบรุ่นแบบนี้นะคะ และถ้าเวียดนามอยากให้สมศักดิ์ศรีนะศึก VNL ชุดใหญ่กับชุดใหญ่เจอกันจัดเลย ข่าวต่อมาค่ะ IOC เชือดนักกีฬาโอลิมปิก 2024 สำหรับข่าวนี้นะคะ IOC ได้เชือดนักกีฬาโอลิมปิก 2024 ยิมนาสติกหญิงทีมชาติญี่ปุ่น ที่ชื่อโชกะมิยาตะ ซึ่งอายุ 19 ปีเท่านั้นเองค่ะ เป็นกัปตันทีมยิมนาสติกศิลป์หญิงชุดสู้ศึกโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสระหว่างวันที่ 26 กรกฎาคมถึง 11 สิงหาคมที่กำลังจะถึงนี้ค่ะ ได้ถูกส่งตัวกลับประเทศข้อหาว่าละเมิดจรรยาบรรณของทีม ด้วยการสูบบุหรี่และดื่มเหล้า โอ้โห คุณผู้ชม ข่าวนี้นี่เรียกว่าสะเทือนทั่ววงการกีฬาเลยนะคะ และนายทาดาชิ ฟูจิตะ ประธานสมาคมยิมนาสติกของญี่ปุ่น ก็ได้ออกมาขอโทษในความเสียหายครั้งนี้ว่า ความหวังของทีมยิมนาสติกหญิงของญี่ปุ่นนั้นสูงมาก เนื่องจากว่าหวังที่จะคว้าเหรียญประเภททีมในปารีสเกม 2024 เป็นครั้งแรก นับตั้งแต่โอลิมปิกที่โตเกียวในปี 1964 ซึ่งถ้าเกิดว่าบวกลบแล้วเนี่ย 60 ปีมาแล้วนะคะคุณผู้ชม โชกะมิยาตะได้รับการคาดหวังให้เป็นผู้นำทีมที่เป็นสายเลือดใหม่ หลังจากที่เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เธอคว้าถ้วยรางวัล NHK เป็นครั้งที่ 3 ติดกัน เธอแบกรับความคาดหวังและความกดดันอย่างสูง ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพจิตของเธอ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับโชโกะมิยาตะ และก็สมาคมยิมนาสติกของญี่ปุ่นด้วยนะคะ ข่าวนี้ น่าจะทำให้เวียดนามสะดุดอะไรบ้างไหม สำหรับข่าวต่อมา PEA ศรีสะเกษแชมป์วอลเลย์บอลถ้วยกอ 12 สมัยซ้อน ไร้พ่ายไม่พลิกโผ ค่ะและสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเล็คประชาชนกหญิงชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี 2567 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีระหว่างวันที่ 16 ถึง 21 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ PEA ศรีสะเกษเป็นทีมรวมดาวทีมชาติชุดพี่ใหญ่ทุบสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคเป็นทีมรวมดาวทีมชาติไทยชุดรุ่นน้อง 3-0 เซตคว้าแชมป์วอลเลย์บอลถ้วยกอ 12 สมัยซ้อนและแน่นอนค่ะทีมรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่สโมสรสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคทีมรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่ทีมมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์วีซีและทีมรองชนะเลิศอันดับที่ 3 ได้แก่มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาแล้วก็ทุกทีมเลยนะคะและนี่คือรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมประเภทบุคคลในรายการนี้ค่ะและนี่ก็เป็นข่าวความเคลื่อนไหวของวงการวอลเลย์บอลที่ 168 Comment Channel คัดและรวบรวมมาให้กับคุณผู้ชมนะคะอยากให้คุณผู้ชมช่วยกันคอมเมนต์นิดนึงค่ะว่าคลิปนี้นะคะสนใจข่าวไหนเรื่องอะไรแหมคันไม้คันมืออยากที่จะคอมเมนต์เรื่องอะไรคอมเมนต์กันมาเยอะๆค่ะหรือถ้าไม่รู้นะคะ พิมพ์ตู้เย็นก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะส่งกระแสข่าวไปให้กับแฟนๆเวียดนามนะคะเอาละค่ะ สุดท้ายนะคะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง 168 คอมเมนต์ด้วยค่ะ ไปละ สวัสดีค่ะ